ถ้านอนหลับยากไม่จำเป็นต้องทานยานะครับ ถ้าทำสามข้อนี้ ข้อที่หนึ่งคือออกกำลังกายทุกวัน โดยปกติแล้วธรรมชาติเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราใช้พลังงานจนหมดจนถึงเวลาก่อนนอนร่างกายจะง่วงและหลับง่ายตามธรรมชาติ ข้อที่สองคือการฝึกสมาธิก่อนนอน เริ่มต้นที่หนึ่งนาทีก็พอครับ เขาพบว่าการฝึกสมาธิก่อนนอนจะช่วยให้เราสามารถคลายเครียด ปรับสมดุลสารสื่อประสาท หลับง่ายหลับลึกและก็หลับนาน ข้อที่สามคือทานอาหารมื้อเย็นให้อิ่มพอดีทานมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าจะกระตุ้นกรดไหลย้อนท้องอืดนะครับ จนบางคนบอกว่าเหมือนผีหลอกเลยผีอำ เพราะว่ามีอาการแน่นท้องตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าทานน้อยเกินไปจะหิวกลางดึกขาดโปรตีน อันนี้เรื่องสำคัญมากเลย เพราะว่าโปรตีนเนี่ยช่วยกระตุ้นการสร้างสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนินในสมองทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ง่าย ดังนั้นใครอายุเกิน ห้าสิบ และมีความเครียดเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นต้องทานยานอนหลับก็ได้ เริ่มจากการทำสามข้อนี้ก่อน ทำไปเจ็ดวัน ถ้ายังนอนไม่หลับแนะนำว่าลองทานเมลาโทนินซึ่งเป็นอาหารเสริมก่อน ในปัจจุบันเมลาโทนินในประเทศไทยจะอยู่ในรูปของยา แต่ถ้าเมลาโทนินเป็นอาหารเสริมต้องผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาอเมริกาก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะฝากพี่สาวแฟนผมซื้อเมลาโทนินจากอเมริกาพิมพ์สนใจไว้นะครับ